เดี๋ยวคุณตำรวจเขาก็โมโหหรอก
แต่เราจ้างมาเพื่อการนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ค่ะ ไหนๆคุณก็มาแล้วอะมาสนุกกับฉันหน่อยสิ ไปค่ะ
หยุดหยุดหยุดก่อนพวกแกหยุด
นี่จะหยุดทำไมเลยยวา ฉันกำลังสนุกอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
แรงอีกแม่แรงอีกโอ้ยเข้าไปแล้ว
เออสวัสดีครับ นี่ไม่ได้จ้างผมคนเดียวเหรอครับ แล้วทำไม แต่งตัวเหมือนกันอีก
งั้น งั้นก็แสดงว่านาย
ใช่ครับ ผมเป็นตำรวจตัวจริง
โอ้ยงั้นเราก็จะโดนจับแบบเนี้ย
ใจเย็นครับ ผมไม่ได้มาจับพวกคุณหรอก